สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของนิกนะคะ วันนี้ก็มาแบบหน้าสดเลยนะคะ เพราะว่าจะมารีวิวรองพื้นนะคะ เป็นรองพื้นที่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์การใช้ชีวิตของนิกในช่วงนี้มากๆเลยนะสำหรับรองพื้นที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นของโซลานะคะ เป็นรุ่น Foundation Primer SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ หรือเรียกสั้นๆง่าย ๆ ว่ารองพื้นโสมนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีสารสกัดของโสมดำด้วยนะ ซึ่งมันก็จะช่วยแบบบำรุงผิวหน้าของเราไปในตัวนะคะ และที่นี่บอกว่ามันแบบตอบโจทย์การใช้ชีวิตของนิกมากๆ เพราะว่าเขาอะให้ค่า SPF มากถึง 50 PA 3บวกนะทุกคน ซึ่งมันก็สูงแบบพอๆกับครีมกันแดดในท้องตลาดทุกวันนี้เลยนะ ก็ถ้าวันไหนที่นิกแบบว่าไม่ได้แบบจะต้องแบบไปเจอแดดที่มันแบบจัดมากๆ หรือว่าออกไปอยู่กลางแจ้งนานๆ นิกก็จะใช้แค่รองพื้นตัวเนี้ยตัวเดียวก็คือจบเลยแบบไม่ต้องทากันแดดเพิ่มนะคะ ซึ่งรองพื้นตัวนี้นะคะ ก็มีด้วยกัน 2 สีนะคะ ก็คือเบอร์ 20 แล้วก็เบอร์ 30 นะคะ ส่วนเนื้อรองพื้นของเขานะคะ ก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อน้ำแบบนี้นะ ไหลเลย เป็นเนื้อน้ำไหลแบบง่าย ๆ แบบนี้นะคะ เกลี่ยง่ายมากทุกคน แล้วก็บางเบามากๆนะ อันนี้เบอร์ 30 นะ ก็จะเห็นว่าสีมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะ นี่ ตัวเบอร์ 20 จะค่อนข้างที่จะขาวหน่อยนะคะ ส่วนเบอร์ 30 ก็จะออกเป็นในทางแบบสีออกสองสีหน่อย เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูนะคะ อันนี้คือเนื้อครีมของเขา สีของรองพื้นก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้สองสีนี้ผสมกัน เดี๋ยวนี้จะลงให้ดูแบบฝั่งเดียวก่อนนะคะ วันนี้ออกมาแบบนอกสถานที่แสงมันก็เลยแบบว่าเยอะไปหน่อย <laughs> คือเมื่อกี้แสงมันค่อนข้างที่จะสว่างไปนะคะ ก็เลยขอเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนึงเนาะ ก็อันนี้จะเห็นได้ว่าข้างที่ลงไปแล้วอะค่ะ มันแบบเนียนแล้วก็ดูแบบสีผิวสม่ำเสมอมากกว่าใช่ไหมส่วนข้างนี้อะจะเห็นได้ว่ารอยคล้ำใต้ตามันก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็แบบพวกร่องแก้มข้างแก้มแล้วตรงเนี้ยเห็นว่าสีผิวนี่อะมันไม่ค่อยสม่ำเสมอกันนี่เป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรอยดำรอยสิวอะไรอย่างนี้มากนะคะ แต่ว่าเรื่องสีผิวที่มันไม่สม่ำเสมอมันเป็นปัญหาของนิกเลย คือนิกไม่จำเป็นต้องลงแป้งเลยเวลาที่ใช้รองพื้นตัวนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างให้เนื้อที่แบบบางเบาไม่เหนอะหนะแล้วก็ยังคุมมันได้อยู่เวลาที่นิกลงรองพื้นตัวอื่นนิกจะรู้สึกว่าหน้าเรามันยังมีความเหนอะแล้วเราจะต้องแบบเซตแป้งทับปกติแล้วที่นิกใส่แว่นอะระหว่างวันที่หน้าเรามันเริ่มแบบมันเยิ้มขึ้นมาหน่อยอะตรงจมูกนะมันจะเป็นคราบของรองพื้นแบบน่าเกลียดมากทุกคนแต่ว่ารองพื้นตัวนี้ไม่เป็นนะเดี๋ยวขอลงอีกข้างนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการลงรองพื้นก็จะได้ผิวประมาณนี้นะ ก็ดูเป็นแบบธรรมชาติ แล้วก็การปกปิดก็ไม่ได้แบบปกปิดมากขนาดที่แบบว่ารอยแบบดำหรืออะไรเงี้ยจะหายไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการให้แบบความปกปิดมันมากขึ้น เราก็สามารถบิวทับเพิ่มได้อีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานผิวที่ดีมากๆตั้งแต่ใช้รองพื้นมาเลยนะทุกคน เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะบางเบามากๆ แล้วเราก็ไม่ต้องแบบเซตแป้งเพิ่มเลยนะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดู finish look กันนะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ finish look นะคะ ก็จะได้งานผิวประมาณนี้เลยนะ ก็สำหรับครีมโสมโซลาตัวนี้นะคะ ก็หาซื้อง่ายมากๆนะทุกคนในแบบพวกเซเว่นโลตัสหรือว่าพวกร้านสะดวกซื้อหรือร้านที่เขาขายพวกเครื่องสำอางนะคะ และเขาก็เป็นแพ็กเกจที่แบบมีฝาเกลียวหมุนแบบนี้ให้ก็คือไม่แบบหกเลอะเทอะสามารถแบบพกพาไปไหนเดินทางไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบพกพาไปได้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย